อ่ะอ่ะพ่อครับไม่ไม่ไม่ใช่นะครับคือข้อสอบมันยากขึ้นแล้วก็ผิดที่ตัวผมด้วย
แกทำผิดไม่มีความหมายทั้งนั้น
กูต้องเป็นลูกที่ดีให้เขายังไม่ได้เลยอ่ะ
ทีนี้แกได้ตั้งใจเรียนสักทีไง
เออมี
เอออ่ะ
มีเดี๋ยวมามีนมา มีน
อดีต ไอ้การ ไอ้เฮียโต้ มึงทำเฮียอะไรของมึงเนี่ย
กูขอโทษกูกูไม่ได้ตั้งใจ
สมกับเป็นลูกพ่อจริงๆเลยนะเก่งจริงๆเลยงั้นพ่อจะทำตามสัญญาแล้วกันพ่อจะไม่ทำอะไรขวัญ งั้นไปเอาขวัญออกไป เดี๋ยวที่เหลือผมจัดการเอง
เอ้ยลุกเฮ้ยลุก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 ไปไปไปไหนวะเออไปนู่นไปอยู่กับ ไปอยู่กับใครวะไปอยู่กับแฟนนู่นไปชิวชิวชิวไปชิวไป
เอาไงอะทีนี้ถูกมัดกันสามคนเลย
ใครมันจะไปรู้ว่าไอ้ว่าไอ้บอสมันจะทรยศอ่ะ
แล้วไอ้บอสมันออกไปไหนอ่ะ
เอาไปหาไอออมาดิ
งั้นตอนนี้ก็ต้องรีบแก้มัดดิ
มึงก็แก้เลยมัดโคตรหนา
งั้นเรารอออมมาก็ได้นี่เราขอความช่วยเหลือ
ไม่ได้อะนานไป ตอนนี้ต้องรีบแก้เลยกูได้ยินว่าผอจะส่งคนมาดูแทนอะ
โอ้ยทำไงดีวะ
มึงก็หาอะไรแหลมๆแล้วมันก็ถูๆไถๆไปมาเดี๋ยวมันก็หลุดเองอะหาดิ
เฮ้ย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 ตรงนั้นมีมีดด้วย
เฮ้ยใช่หรอเยี่ยหยิบมาดิ
เออใช่น่ะ
เออหยิบไปเลย ตัดตัดตัดให้ทัดตัดไป
ตัดตัดกูตัดกู
เออเออ ต้องช่วยกันตัดนะ แล้วมีดมันมาจากไหนวะ
บอสน่าจะวางไว้มั้ง
อ๋อ
ตัดให้กูต่อตัดให้กูต่อตัดให้กู
เฮียโคตรโชคดีโชคดีชิบหายเลยสัตว์
ตัดให้กูต่อดิ โอเคมาโยนมีดมากูตัดให้มึง โอเค
อ๋อ
ดูแล้วมึงมีดไว้เหรอ
แกเชื่อ เหี้ยได้แล้ววะ
จริงมากใจนันพี่ปูใจนาน
เหี้ย
อ้าวอ้าวสงสัยจะมาช้าไปหน่อย แกเชื่อกันหมดแล้วเหรอเนี่ย
ผอครับไม่คิดจะเล่าเรื่องราวให้โต้ฟังหน่อยหรอ หลอกเขาแบบนี้มันน่าสงสารนะครับ
โอ้ยผมต้องไปจัดการเรื่องที่เหลือต่อนะแล้วก็ อย่าพูดเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องให้มากแหละเข้าใจไหม
โอ้โอเคครับโอเค
ไปแล้วนะครับโชคดี
อ้า อืมเห็นแก่ เห็นแก่เจ้าที่ทำร้ายเพื่อนตัวเองแล้วลงคอน่ะไอ้โต้ จะบอกความลับอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งเว้ย
มึงหุบปากไปเลย กูไม่ได้อยากคุยกับมึง เฮียการเป็นเฮียอะไรไหมเนี่ย ไอการ ไอการ
เฮ้ยปล่อยแม่งไว้ตรงนั้นแหละหยุด stop จะเล่าเรื่องเว้ย เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวของผอให้ฟังที่ใครมาเปิดประตูไม่ปิดวะปิดก่อนเดี๋ยวแวะเข้ามา โอเค เอ้ยเดี๋ยวเราเล่าเป็นนิทานให้ฟังนะโต้ฟังดีๆนะ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วตอนไหนวะดูเหมือนกัน มีผอแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งก็คือนางสาวแม่ของโต้โต้ หลังจากนั้น ก็มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อโตโต้เกิดออกมา แต่ก่อนจะถึงโครงการแต่งหนึ่งวันผอได้ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนเขาได้สังสรรค์กัน แล้วพลาดไปมีอะไรกับพนักงานในออฟฟิศ แล้วก็เกิดเด็กขึ้นมาคนหนึ่ง ซึ่งไม่ต้องเดาก็รู้ว่าคนนั้นคือใคร <laughs>
กูไม่ได้อยากรู้อยู่แล้วบอกว่า
โต้มึงเลิกสนใจไอ้เฮียนั้นก่อนแล้วมาช่วยไอ้เฮียการห้ามเลือดก่อนดิ
เฮ้ยถึงไม่อยากรู้ฉันก็จะเล่าให้ฟังอยู่ดีนะนะเพราะว่าคนคนนั้นมันก็คือแฟนมึงยังไงล่ะ ไอ้โก้เอ้ย
<laughs> นี่มึงกำลังบอกของขวัญมีพี่น้องต่างแม่ของกูเหรอ
มึงเลิกฟังอะไรปัญญาอ่อนก่อนได้เปล่า แล้วมาช่วยเฮียการก่อนเนี่ย มึงจะยืนเอ่ยอยู่ตรงนั้นแล้วปล่อยให้มันตายเนี่ยนะ มึงคิดว่าสิ่งที่มันพูดมันเป็นความจริงทุกอย่างเหรอ
การ กูกูขอโทษเอออืม แป๊บนึงนะ อยู่ๆความคิดในหัวกูมันก็เต็มไปหมดเลย เออ
เฮ้ยจะไปช่วยโดนัทนั่นทำไมอ่ะยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วโดยฝีมือของเพื่อนมึงอ่ะ
ถ้างั้นมึงเรียกรถพยาบาลก่อนเลย
เออแป๊บนึงเออกูไม่มีโทรศัพท์อะ ตรงตรงนี้ก็สัญญาณไม่มีด้วยอะดิ
เอ้ย เฮียแล้วเลือดมันไหลไม่หยุดเลยเนี่ย
ทำไงดีอะแบบแบบนี้ไอ้การต้องตายแน่ๆเลย
เพลงสินะ คนที่ผอสั่งมา
รู้ด้วยเหรอ ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยแสดงว่าบอสหลุดเรื่องแน่เลย
อืม แล้วคิดไงมาเนี่ย พวกเรามีทั้งสามคนมาหนึ่งคน คิดว่าจะรอดไปจากนี่อ่ะ
เก่งแค่ไหนก็มาเหอะ
เดี๋ยวก่อน พวกมึงในนี้มีคนต่อยเป็นเหรอ
เออว่ะ งั้นตังเดี๋ยวกูเดี๋ยวทีทัศน์เนี่ยจะยื้อเวลาให้แล้วมึงอ่ะรีบไปหาออมเลย
เอางั้นเหรอ เออ มึงจะตายกันไหนเนี่ย
เออไม่ตายหรอก
ใครบอกจะปล่อยให้พวกแกไปง่าย
อีกที
อืม
เตรียมสามสองหนึ่งพุ่ง
เอาเด
สาม สองหนึ่ง
ว้า
ว้าย
เออเออ
เอ้ยออมเอ้ยกว่าจะถึงถึงนาทีนะ งั้นเราเข้าไปหาไอ้ตังก่อนดีกว่าเปล่าเนี่ย
กูกูยังไงก็ได้อ่ะ
ฮะ เออเอองั้นรีบไปดีกว่าเผื่อมันเป็นอะไรอะไร
เฮ้ย แต่ ทำไมมึงออกมาแบบไม่รู้อะไรเลยวะ ไอ้ตามมึงไอ้ตามมันก็ไม่ใช่คนที่แบบฝั่งฝงๆนะ อย่างน้อยมันก็ต้องบอกแบบ ว่าข้อมูลกูอยู่ไหนอ่ะ ไม่ก็ไอ้พวกผู้ที่ก่อนอ่ะ
ก็ ก็มันบอกข้อมูลมึงไงกูเลยมาหา มึงเจอเนี่ย
อ๋อ เอ้ยแล้วเราจะเอาไงต่อเลยทีเนี้ย
เออเออตามน้ำไปก่อนแล้วกันตอนเนี้ย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้การ ไอ้เหี้ยการ มันใช่เรื่องไหมเนี่ยไอ้เชี่ยโต้
เออเออถึงขั้นนี้แล้วต่อยกูไว้ตายตรงนี้เลยดีวะ กูคงหวังว่าไอ้กายมันจะตื่นขึ้นมา
โอ้โอ้ว้าวคุณการคุณจะไปเฝ้าพระอินทร์แล้วเหรออุ้ย แล้วพวกคุณสองคนทำอะไรกันเนี่ยทะเลาะกันแบบเด็กๆโอ้ยไม่ไหวเลยไม่ไหว
เฮ้ยดิสมึงจะทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ่อ มึงช่วยหัดอยู่นิ่งๆไม่ก็ อยู่เงียบๆหน่อยจะได้ไหม
ด้วยความยินดี ด้วยความยินดี
เอ้ยเฮ้ยดิสกูลองเช็คชีพจรไอ้การละ ขีดมันยังเต้นอยู่นะกูกูว่าพวกเราเอิมเดี๋ยวเดี๋ยวกูพามันไปห้องพยาบาลดีกว่า
แต่มึงเป็นคนแทงอ่ะ แถมยังพาไปรักษาอีกกูว่า มึงอยู่กับไอ้เช่นนั่นหน่อยไหม กูรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะ
ทำ <laughs>
ฮะ
ทำไมล่ะเพื่อน
เออเออเออ มึงจะทำอะไรเนี่ย
เอานะ ไม่มีอะไรหรอก
เฮ้ย มึงมึงเป็นอะไรเนี่ย
หนีไปพาไอ้การออกไปเดี๋ยวนี้
ฮะ ฮะ
พาไอ้การออกไป
เอาเอา
พาไอ้การออกไปเดี๋ยวนี้
เอาเอาลุกลุกลุกเออเออไป
เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วแล้วที่ที่นี่แถวไหนเนี่ยแล้วเอ้ยอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยโคตรเหนื่อยเฮ้ย เฮ้ยทำทำไงดีอ่ะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะวิ่งไปไหนด้วยล่ะ เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่มีข้อมูลเพื่อนเลยอ่ะแล้วแต่ละคนอยู่ไหนก็ไม่รู้ด้วยที่แน่ๆตอนเนี้ยผออ่ะไม่ทำร้ายเราเว้ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สิทธิ์นี้ให้คุ้มค่า เออนั่นดิปัญหา
อ้าวขวัญ
โอ้
เฮ้ยวิ่งหนีมาอย่างนี้อ่าแล้วจะเอายังไงต่อล่ะเนี่ย
What เวรละ
ไปไปไปมึงเดินขึ้นไปก่อน
เอ้ย ว่าแต่แล้วไอ้ที่ว่าตามน้ำเนี่ย
อะไร
เราต้องทำอะไรวะ แล้วก่อนหน้านี้ที่มึงมาหากูอ่ะมึงอยู่ไก่ตังไม่ใช่หรอ
เอ้ย สงสัยเยอะจังเลยมึงเนี่ยฮะ
เฮ้ยแล้วแล้วไอ้ไอ้นั่นที่ทำให้ทำอะไรอ่ะ
อะไรไอ้ทำอะไรมันไม่มีอะไรก็ปกติ นั่งไปนี่เออไปมึงเดินมาก่อน
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ระวัง
ฮะ
อ๋อ อะไรวะเนี่ย เมื่อไหนวะเนี่ยหลุดมาได้ไงวะ
ออมไอ้ที่บอมมันทรยศเราเว้ย
อะไร ฮะ อะไรนะ
มึงระวัง
จริงเหรอ
เอ้ยอย่า ไม่ใช่ไอ้อังมันโกหกมึงอย่าไปเชื่อมันดิมันเพิ่งผลักกูล้มเนี่ยกูเจ็บเลยเนี่ย
เอา
ไม่ เมื่อกี้มันจะฆ่ามึงเลยนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงเห็นไม้มันถือไหมนะ
นี่มึงต่อยกูเหรอได้อื้อ
เฮ้ย
ไอออมมึงฟังที่กูพูดไหมเนี่ย
เฮ้ย
นี่นี่มึงเชื่อมันมากกว่ากูเหรอวะ
เออ
เออ เอาละนะเอาไงต่อกับไอ้ตังดีวะเนี่ยเออ ขนาดเพื่อนยังไม่เชื่อใจมึงเลยตังเอ้ยโอ๊ะ
เออกูเชื่อมึง
เอ้า แล้วมึงจะต่อยกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าว sorry sorry
เออเออยืนยืนยืนไปนะเออไม่ช่วยกูยืนไปเออยืนไปเออช่วยกูเหอะช่วยกูเหอะเลิกแอคเลิกแอค
เอามามามา ไหวปะเนี่ยไอ้เชี่ยโอ้โห
ถามพริกไอ้สัตว์
อะไรนะ
โอเคช่างมันเรื่องขาพลิกช่างมันไปก่อนตอนนี้ฟังกูก่อนนะ คือมึงรู้จักคนชื่อเฟิร์สใช่ไหมเออคนนั้นอะ
อ่ารู้จักเป็นฝั่งเราไง
อยู่พวกเดียวกับผอเว้ย
ฮะ
เอออยู่พวกเดียวกับผอแม่งเล่นกูเมื่อกี้ไอ้ทัดกับไอ้ทีแม่งยื้อให้อยู่เนี่ย
เฮ้ยนั่นก็ชิวชิวไหวอยู่แล้วนั่งหน้าไปหาฟังปะ
หาที่ซ่อนเออมึงช่วยพยุงก่อนแล้วกัน
เอาเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยแต่ว่า แล้วคนอื่นไปไหนหมดวะ
ดิสการแล้วก็โต้กำลังไปช่วยขวัญนะไม่รู้ตอนนี้เป็นไงมั่ง
อ๋อเฮ้ยแต่ วิ่งช้ายังวะไอ้แก
ไอ้ควายมึงทำกูขาพลิก
โถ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 เป็นไรล่ะครับลูกพี่ช็อกไปแล้วเหรอเว้ยไอ้เหี้ยฆาตกรฆ่าเพื่อนในพวกคบ ตัวเองโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยไหวไม่ได้เคียไหวไม่ได้เฮ้ย เฮ้ยหายช็อกไปแล้วมั้ง
นี่ แล้วนี่แกรู้ได้ไงว่าพี่น้องว่าไอ้ขวัญเป็นพี่น้องต่างแม่กูอะ
วะ อืม ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
มึงกำลังบอกว่ากูกำลังคบกับน้องตัวเองแล้วพ่อเมียน้อยหรือไงฮะ มึงกำลังจะบอกว่าพ่อบังกูแล้วตะเค้นตัวกูเป็นพิเศษหรือไงวะ อะไรวะ <laughs> ทำไมวะทำไมชีวิตกูต้องมาอย่างนี้ด้วยวะ ไอ้ไปมึงรู้ป่ะกูอยู่ที่เนี่ยกูทั้งเครียดทั้งเรียนหนักขนาดไหนอ่ะ กูต้องเป็นลูกที่ดีให้เขายังไม่ได้เลยอ่ะกูแม่งโคตรพยายามเลยเพื่อให้พ่อมาสนใจกูอ่ะได้ทำตามความปรารถนาของพ่อกูอ่ะ แม่สนใจกูนะแต่มันก็ปิดบังกับกูทุกเรื่องเลยอ่ะ แม่เห็นกูเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ป่าวะไอ้เหี้ยกูโคตรเหนื่อยอ่ะกูเป็นหุ่นเชิดอ่ะที่ไม่มีความสุขใดๆอ่ะมึงเข้าใจกูไหมไป
ที่ตาเนี่ยจะผิดสัญญากับลูกตัวเองงั้นเหรอ
เอ่อทำไมเหรอคิดว่าผอจะทำร้ายลูกตัวเองได้ลงคองั้นเหรอ
สิก็ทำมาโดยตลอดไม่ใช่เหรอคะ การทำร้ายน่ะไม่ได้ทำร้ายแค่ร่างกายเท่านั้น แค่การทำร้ายจิตใจน่ะมันก็เจ็บปวดกว่าการทำร้ายร่างกายอีก
เอ่อเอาจริง ฉันก็ไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยทุกอย่างเป็นการตัดสินใจของโต้เองทั้งหมดนะ
เป็นผู้ใหญ่ภาษาอะไรโง่ได้ขนาดนี้กันคุณเกิดมาก่อนคุณควรรู้ดีที่สุดไม่ใช่เหรอเพราะว่าคุณเคยเป็นเด็กเหมือนกันนี่
นี่ทำไมเกรดแกถึงตกกันเนี่ยฮะปกติแกทำได้ดีมาตลอดเลยไม่ใช่เหรอ ฮะ เพราะไอ้เด็กคนนั้นใช่ไหมล่ะ ที่ทำให้แกแย่ลงเนี่ย
อ่ะอ่ะพ่อครับไม่ไม่ไม่ใช่นะครับคือข้อสอบมันยากขึ้นแล้วก็ผิดที่ตัวผมด้วยเออ
นี่แก แกไม่ยอมรับอีกเหรอฮะ ได้ งั้นแกต้องเรียนพิเศษเพิ่มอีกสองชั่วโมง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะพ่อแล้วแล้วเวลาว่างของผมที่ตกลงกันไว้อะ
แกทำผิด ไม่มีความหมายทั้งนั้น
อะไรเหรอ
อ่าเราอยู่เรารู้ว่าแกยังไม่กินข้าวนะก็เลยเอามาให้
อุ้ย คือจริงๆไม่ต้องลำบากเอาเอาของเอาเอาเงินของนายมาซื้อข้าวฉันก็ได้นะ
เอ้ยไม่ได้สิเราเป็นเพื่อนกันนะเรารู้ว่าเธอเรารู้ว่าแกหิวอะ
อืมขอบคุณนะ
อ่ะพ่อครับตอนตอนนี้มันก็เวลาเรียนของผมนะครับเนี่ยพ่อพ่อที่ผมมาทำไมเนี่ย
เฮ้ยไอ้ลูกชายเรื่องนั้นนะนะมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอก แกได้ยินเสียงอะไรไหมข้างหลังเนี่ย
ฮะ
ช่วยด้วย
ไม่ อะ
ช่วยกูด้วย
อะ พ่อพ่อ
<laughs>
ช่วย
ทำอะไรอะ
นั่นแหละนะ
อะไร
คือสิ่งที่พ่ออยากจะบอกวันนี้
อะไร ฮะ ฮะ
พร้อมไหม
ฮะ ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออวิ
เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ
วินเดี๋ยว เออวิน
เฮ้ยอ่ะอ่ะอ่ะ ทีนี้แกได้ตั้งใจเรียนสักทีไง
พ่อพ่อที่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 พ่อทำอะไรลงไปฮะฮะ
ก็กำจัดตัวขวางอนาคตอันสวยงามของแกไงล่ะ
พ่อ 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 วิน
นี่พ่อตั้งใจช่วยลูกเลยนะ
ไปวินไป วิน เธอพูดถูกฉันมันโง่เอง ทำไมกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้
ไอการ มึงทำใจดีๆนะเว้ย มึงอย่าเพิ่งตายเดี๋ยว
ใคร
กูเรียกรถพยาบาลให้
โอ้ย <coughs> ช่วยกูก่อน กูเจ็บ
ทำไงดีวะปฐมพยาบาลเนี่ยกูทำไม่เป็น
อ่ะเอานี่ไป
เออ
จะยึดแผล
เออขอบครับเอ้ยเดี๋ยวครูเติ้ล
หืม อ่ารีบๆเอาไปนะเดี๋ยวการตายเอา
เออครับ นิดหน่อยนะเว้ยกูทำแผล
เออ
เอ้ย
กูเจ็บเลยเออ <coughs> อุ้ยเออ
เออ เออ
เออ
น่าจะช่วยได้หน่อยนะอย่างเงี้ย
ง่วงว่ะกูนอนต่อ
ครูมาทำอะไรอ่ะผอสั่งอะไรมาอีก
ก็ไม่ครูไม่ได้มีเจตนาร้ายอยู่แล้วนะ
ฮะ ทางที่ครูร่วมร่วมมือกับผอเนี่ยนะ มันจะเป็นไปได้ไงครับ
จริงๆผอก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายหรอก ไม่ใช่นักเรียนที่อยู่ๆก็ต่อต้านไม่ใช่หรอผอก็แค่รับมือและให้บทเรียนแก่นักเรียนเท่านั้นแหละ
ฮะ เดี๋ยวนะครู บทเรียนงั้นเหรอ
ใช่บทเรียนชีวิตไงพวกนี้ก็เป็นไปตามสิ่งที่ผอตั้งใจอยู่แล้ว
แล้วผอเขาสอนอะไรครับ ให้ฆ่ากัน ทำร้ายกัน หรือว่าอะไร ครูบ้าปะเนี่ย เรื่องแบบนี้จะเป็นบทเรียนได้ไงอะครู
ก็โรงเรียนเราก็มีกฎการเรียนที่โหดเขาอยากสอนให้นักเรียนลุกออกมาเพื่อสร้างจุดยืนที่เป็นธรรมแต่ดูเหมือนเขาจะโหดร้ายกับลูกชายเขาเกินไปจริงๆเอ๊ะเดี๋ยวนะแล้วโตล่าสุดอยู่ไหน
โต้เหรอครับเหมือนจะ
ใช่ใช่
อยู่กับขวัญนะ
อ๋องั้นเดี๋ยวครูต้องรีบไปก่อนนะไม่งั้นทุกอย่างมันจะสายเกินไป
หมายความว่าไงครับผม
พ่อ
เฮ้ย
แก
เออเออ
ไอ้ชั่ว
เอาโต้
เฮ้ยไอ้โต้ไอ้โต้อยาโต้
เออแกแกแกมาพอดีเลย <coughs> คือคือคือพ่อพ่ออยากจะบอกว่าพ่อพ่อขอโทษ
ฮะ ฮะ
<coughs> พ่อขอโทษที่ผ่านมา พ่อพ่อพ่อทำผิดกับลูกไป เยอะมาก
คืออะไร จะให้ผมยกโทษให้อะเหรอ
พ่อพ่อพ่อเข้าใจ ว่าว่ามันยากแต่ให้อภัย <coughs> พ่อพ่อพ่อเข้าใจ พ่อพ่อพ่อในวัยเด็ก <coughs> ก็เหมือนกับลูกเลยโต้ พ่อทั้งเรียนแย่ พ่อก็เหมือนกับปู่ของแก <coughs> แต่แต่ดันทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบไปซะแล้ว <coughs>
พ่อ
พ่อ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 ก็ไม่ชอบสิ่งที่ทำนั่นหรอก เออพ่อเลยไม่อยากให้ให้โต ยอมพ่อเหมือนที่พ่อยอมปู่ของแก <coughs> พ่อพ่อเลยสร้างบทเรียนให้กับแกแต่ดูเหมือนว่ามันมันจะเกินไปนิดนึง <coughs> เออ
หรือหรือหรือว่า
เฮ้ยเดี๋ยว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  หาหมอต้องไปหาหมอต้องต้องหาหมอ
ไม่
ไม่ไม่ไม่ <coughs> ไม่ไม่ไม่ทันหรอก
ไม่
<coughs>
พ่อผมผมเริ่มเข้าใจแล้ว แต่แต่ว่าผม
เออพอ พอพอเข้าใจแล้วโต้ ขอขอขอโทษกับสิ่งที่ผ่านมานะ
พ่อ ผมขอโทษ ไม่ไหว รับเรื่องรับเรื่องคนนี้ไม่ไหว เออ
เธอรู้ไหมว่าโลกของเรามันซับซ้อนกว่าที่พวกเธอเห็น โลกใบนี้ยังมีการเรียนรู้อีกมากมายที่ต้องเจอ เรื่องที่เกิดขึ้นภายในนี้นะมันเยอะไม่ถึงครึ่งโลกที่พวกเธอต้องได้พบเจอ ฉันอยากให้บทเรียนพวกนี้เป็นหนึ่งบทเรียนที่ทำให้พวกเธอใช้ชีวิตบนโลกอันแสนโหดร้ายใบนี้ นอกจากสิ่งดีๆที่เห็น ยังมีสิ่งที่อยู่ภายในเงามืด เป็นสิ่งเล็กๆที่ถูกมองข้าม เป็นสิ่งเล็กๆที่มักมองข้ามเพราะมันดูเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นต้องสอน เพราะโลกสร้างสิ่งเล็กๆนี้มาเพื่อให้คนอย่างพวกเราควรรู้และยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้อง แต่ในสิ่งที่ถูกต้องมันต้องทำไปพร้อมกฎ หากทำสิ่งที่ดีแต่เป็นการแหกกฎหรือทำให้ผู้คนเดือดร้อน สิ่งที่เราทำก็ไม่ต่างกับเงามืดเหล่านั้น เป็นสิ่งที่โรงเรียนอื่นไม่สามารถสอน เพราะนี่คือสถาบันเงามืด
ตังไปตามเพื่อนแล้วเหรอ แย่จังเลยนะ สงสัยจะโดนดุแน่เลยที่ทำงานผ่าน ไม่เป็นไร ยังมีอีกขี้ก้างสองตัวนี่อยู่
โอ้ยผู้หญิงมันจะแค่ไหนเชียววะ อะ
เป็นไงล่ะมึง อย่าปากแจ๋วกับผู้หญิงนัก แล้วเป็นไงบ้างวะเพื่อนปากแจ๋วเนี่ย
หุบปากไปเลยมึงอะ
อย่าเสียเวลาเลยเนาะ
เป็นไงทัศน์นี่ดูกูนี่โอ้ย
กูว่า มึงไม่ต่างกูเลยว่ะไอ้เหี้ย
ดีกว่ามึงแล้วกันอะ
เอ้าจะทำอะไรก็รีบทำพร้อมตายแล้วมะ
โอ้ยมึงนี่แบบไอสัตว์ภาระจริงๆเลยห่า
ตอนแรกกูว่าเป็นแบบนี้ไหมล่ะเพราะมึงไอ้เหี้ย
ก็กูไม่ผิดพันหน่อย โอ้ย
โอ้ย
เร็วๆ
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
หนีมาหรอ
เออเออใช่หลุดหลุดไปแล้วแต่ว่าแย่กว่านี้อีกมีมีโทรศัพท์ป่ะมีโทรศัพท์ป่ะ
ไม่อ่ะสัญญาณก็หายไปแล้วไม่ใช่หรอแล้วจะโทรศัพท์ไปทำใช้อะไรอ่ะ
ก็ไอ้โต้มันฆ่าผอดิต้องหาหมอมาช่วย
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เราไม่ได้จะให้ไปฆ่าใครไม่ใช่หรอทำไมเป็นงั้นอ่ะ
กูจะไปรู้ไหมล่ะแล้วทำไมถึงตังขาเป่งงั้นนะ
ไอ้เหี้ยที่ทำไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กู แล้วแล้วใครจะไปฝนอ่ะกูก็ไม่ฝนอ่ะเออก็ ฮะเออโทรศัพท์
เออโทรศัพท์
เออ โต เออ พอ เออ ช้าไปแล้วสินะ ผมได้สาบานเอาไว้กับท่านณจุดตรงนี้แล้วครับ
ว่าแต่ไอ้เหี้ยโต้แม่งไม่น่ารีบจากไปเลยแทนที่เราจะได้จบไปพร้อมกันอะ
ฉันว่าโต้คงไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นหรอกมันเป็นโชคชะตาที่มันเลี่ยงไม่ได้นะ
เรื่องดูไร้สาระแต่ก็จริงอะ
ถึงอย่างนั้นพวกเราทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันเพื่อนกันให้อภัยได้เสมอแหละ